สวัสดีค่ะ อันนี้จะมาโชว์ทุกคน สถานที่ นี่มันจะมีประตูเข้ามา ทางนี้ข้างในก็จะเป็นที่นั่งนะ ข้างนอกเปิดประตูออกมาก็จะเป็น อันนี้คือชั้น F นะคะ โซน relaxing ก็ให้มาตอน 9 โมงก็ต้องออกตอน 10 โมง ก็จะมีคนที่กักตัวเหมือนกันนะจ๊ะ เดินพร้อมกันเลย อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะ แต่น้ำมันไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะ อ๋อ ก็มีแค่นี้ ส่วนมากก็จะมีคนจีนนะ คนไทยไม่น่าจะมี น่าจะเป็นจีนทั้งหมดที่ดูจากรายชื่อนะจ๊ะ อ๋อ อันนี้มันข้างในมันเป็นฟิตเนส แต่ว่าเขาไม่เปิดใช้บริการ ถ้าถามว่าโซนผ่อนคลายโอเคไหม ก็โอเคในระดับหนึ่งที่เราได้ลงมาจากข้างล่างมาสูดอากาศ ถามว่าอากาศบริสุทธิ์ไหม ก็คงไม่ <laughs> เดี๋ยวดูรอบๆจ้ะ ชั้น F นี่น่าก็จะ โอ้โห น่าจะอยู่สูงกันนะ วิวด้านนี้ก็ ถ้าถามวิวด้านนี้เป็นยังไง หนูว่าด้านนี้มันก็ดีกว่าด้านที่หนูอยู่ว่ะ ด้านนี้อาจจะสวยกว่านิดนึงนิดนึงนะ แต่ว่าด้านที่หนูอยู่จะอยู่ด้านนี้ เนี่ย ตึกพวกนี้มันจะบังอยู่ ก็มีฝรั่งนะจ๊ะ ก็เดินไป เขาก็มีที่กั้นให้รู้ว่า เออ มึงอย่ามาว่ายน้ำนะ อ๋อ รู้ละ สงสัยน้ำมันก็จะเป็นสีอย่างเงี้ยแหละ ไปละจ้ะ